วัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเตรียมโอเบนโตะสำหรับไว้ไปทานที่ทำงานวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับเมนูโอเบนโตะหรืออาหารกลางวันของเราก็จะเป็นเมนูที่ง่าย ๆนะคะ เพราะว่าในบางวันที่ยุ่งมากๆ ก็จะมีเวลาทานแค่ 10-15 นาทีเองค่ะ เมนูวันนี้ของเราก็คือไข่ม้วน ปลาแซลมอนย่าง ทาโกะ garlic ใน olive oil แล้วก็สลัดปูอัดพร้อมกับแยกน้ำสลัดไปด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ wrap เพื่อไม่ให้หน้าอาหารแห้ง แล้วก็ไม่ให้อาหารเลอะที่ฝาด้วยนะคะทำการปิดฝา แล้วก็ห่อด้วยผ้าอีกชั้นหนึ่งค่ะ การห่อด้วยผ้าแบบนี้ภาษาญี่ปุ่นเราเรียกว่าฟูโรชิกินะคะ การห่อแบบฟูโรชิกิก็มีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับขนาดและรูปร่างของสิ่งของที่เราจะห่อค่ะ เช่นเดียวกันกับเวลาจะให้ของขวัญ ก็จะห่อด้วยฟูโรชิกิเพื่อทำให้ของขวัญดูสวยงามและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปก็จะมาเตรียมของหวานแล้วก็ของทานเล่นนะคะ วันนี้ก็จะเป็นสับปะรดจากโอกินาวาส่วนของทานเล่นก็จะเป็นลูกเกดกับถั่วประเภทต่างๆนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการห่อด้วยผ้าเหมือนเดิมค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจการห่อผ้าแบบฟูโรชิกิก็สามารถหาซื้อผ้าได้ในไดโซะหรือว่าศูนย์การค้าทั่วไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารกลางวันวันพรุ่งนี้